ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ 32 นะครับ Three identical Roman dice are shown below. ลูกเต๋า เลขโรมัน 3 ลูกที่เหมือนกัน Are shown below ถูกแสดงไว้ด้านล่าง Which one of the following dice is identical to the three above? ลูกเต๋าใดต่อไปนี้ เหมือนกับ ลูกเต๋า 3 อันบน แล้วก็ให้รูปมานะครับ <coughs> โจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาลูกเต๋า ที่เหมือนกับลูกเต๋าที่โจทย์ให้มา โจทย์ให้มา 3 ลูก แต่ว่าทั้ง 3 ลูกนี้เหมือนกันหมดนะครับ วิธีการทำโจทย์แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่า ความสัมพันธ์ของ ลูกเต๋ากันนะมันเป็นยังไงนะครับ ง่ายสุดเลยก็คือ มี2วิธีนะครับ ก็คือวิธี1ก็คือสร้างลูกเต๋าคิดลูกเต๋าในหัวให้ออกว่าลูกเต๋าเนี้ยทั้ง6ด้านมีลักษณะเป็นอย่างไร กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเช็ค choice ดูว่ามีอะไรขัดแย้งหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเช็ค choice แรก <coughs> 1 2 3 เนี่ย แล้วก็มาดูนะครับ <coughs> จะเห็นว่า จากที่โจทย์ให้มาเนี่ย การกางของตัว v หรือเลข5โรมันเนี่ยนะครับ ด้านที่กางออกไปจะไปสู่เลข3ฉะนั้น ในลักษณะนี้ ด้านที่เรามองไม่เห็นตรงนี้ ก็จะเป็น 3 3 3 แบบนี้ แสดงว่า จากที่โจทย์ให้มานะครับ ตรงนี้ก็จะสอดคล้อง ก็คือหน้านี้จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ แท่งเนี่ยมันก็จะชี้มาทางนี้นะครับ ก็คือ ถ้ามองเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าตัว v เนี่ยมันกางออกใส่ด้านของเลข3ฉะนั้น <coughs> ด้านของเลข3ตรงนี้ ถ้ามองจากตรงนี้มันจะฉากกับ v แต่ว่าถ้าเรามองจากเลข1เนี่ยมันก็จะไปในแนวนี้ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้ามองจากมุมนี้1เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ คือด้านที่ตรงข้ามกับ เลข6เนี่ยนะครับ จะเป็น1ตั้งฉาก ฉะนั้นตรงนี้ก็ถูก ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า2เนี่ยอยู่ลักษณะแบบนี้กับเลข1หรือเปล่า <coughs> เพราะว่าถ้าลองดูช้อยทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง1 2 3หมดเลยนะครับ อย่างแรกที่ตัดได้เลยเมื่อกี้ก็คือ เรารู้แล้วว่า1เนี่ย1อ่ะมันจะถ้าลากมา1มันจะตัดกับ v ฉะนั้น1ที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ในลักษณะตั้งฉากกับเลข3หรือก็คือถ้าเราวาดรูปนะครับถ้า v อยู่ตรงนี้ คือถ้าเราเอาอันนี้หมุน 90 องศานะครับ 1 อยู่ตรงนี้ และเนื่องจากว่า v เนี่ยมันเปิดออกให้ 3 ในลักษณะนี้ ดังนั้น v เนี่ยกับ 3 ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ดังนั้นถ้าเรามองในมุมที่หมุน v ลงไปข้างล่างเนี่ย ก็คือมองตรงมุมนี้ เลข 1 กับ 3 เนี่ย มันจะเป็นคนละแนวกันนะครับ ฉะนั้นเราก็มาดูช้อยที่ 1 กับ 3 เป็นคนละแนวกันก็มีช้อย A อันนี้คือเช็ค 1 กับ 3 จะเห็นว่าช้อยทั้งหมดมีแค่ 1 2 3 นะครับ ก็คือ 1 กับ 3 อันนี้ถูกเรียงตัวถูกต้อง 1 กับ 3 อันนี้ก็เรียงตัวถูกต้อง แต่ 1 กับ 3 อันนี้เรียงตัวผิด 1 กับ 3 อันนี้เรียงตัวผิดนะครับ เพราะว่ามันเรียงตัวไปในแนวเดียวกัน แต่อันนี้มันต้องชนเหมือนอย่างนะครับ ถ้าเราลากไปแล้วมันจะชน แต่อันนี้มันเป็นแนวเดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยผิด เช่นเดียวกันกับช้อย D แล้วก็ช้อย E นะครับ ดังนั้น มันก็จะเหลือช้อย A กับ C เราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ระหว่าง 2 กับเลขอื่นๆนะครับ ว่าต่างกันยังไงระหว่างช้อย A กับ C จะเห็นว่าช้อย A กับช้อย C เนี่ย เลข 2 เนี่ย ในช้อย C อ่ะเลข 2 จะไปในแนวเดียวกันกับ เลข3แต่2อันเนี้ยจะเป็นคนละแนวกับเลข3ก็คือลากมาเนี่ยแล้วมันชนนะครับแต่อันนี้ เป็นขนาน ดังนั้นก็มาดูวิเคราะห์ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็ดู2กับ3นะครับ แต่จะเห็นว่าถ้าจะดู2กับ3เนี่ย อันเนี้ยนะครับ จะเห็นว่า6หรือ vi เนี่ยมันจะชี้ไปที่เลข2แสดงว่าไอ้ข้างหลังอันเนี้ยก็คือเลข2นะครับ ฉะนั้นถ้าเราหมุน ถ้าเราหมุน vi มาตรงนี้ จะเห็นว่า vi เนี่ยมันจะชี้ไปที่2คือแหลมเนี่ยจะไปชนกับ2ดังนั้น ลักษณะจึงจะเป็นแบบนี้ และเนื่องจากว่า1เนี่ย I ใน vi กับ3เนี่ย มันจะเป็นคนละแนวกัน ดังนั้น ลักษณะของเลข3ด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ จึงจะเห็นได้ว่า2กับ3เนี่ย ความสัมพันธ์ก็คือจะเป็นคนละแนวกัน ดังนั้น จึงสามารถตัด choice C ออกไปได้ ก็ทำให้ตอบข้อ A ได้เลยนะครับ สรุปข้อนี้นะครับ ให้ลูกเต๋ามา ให้มุมของลูกเต๋าในแต่ละมุมมา ต้องการให้เราเนี่ยหาว่าข้อใดเหมือนกับลูกเต๋าข้างต้น เนื่องจากว่า ช้อยที่ให้มาเนี่ยสนใจเฉพาะความสัมพันธ์ของ 1 2 และ 3 ดังนั้นเราก็วิเคราะห์โฟกัสที่การวางตัวของ 3 ตัวเลขนี้นะครับ โดยอย่างแรกเลยก็คือเราพบว่า v เนี่ยมันจะเปิดออกให้ 3 ฉะนั้น 1 กับ 3 เนี่ยจะต้องอยู่คนละแนวกัน ทำให้เราสามารถตัด choice B ตัด choice D แล้วก็ตัด choice E ออกไปได้ เหลือ A กับ C ทีนี้ A กับ C เนี่ยก็ต่างกันที่การเรียงตัวของ 2 กับ 3 ซึ่งพอเราหมุนดูก็จะพบว่า 2 กับ 3 เนี่ยเรียงตัวคนละแนวกัน ดังนั้นก็เลยตอบข้อ A นะครับ ข้อนี้เนี่ยต้องสังเกตให้ได้ว่า choice ที่ให้มาเนี่ยสนใจแค่ 1 2 3 นะครับ เพื่อที่จะโฟกัสแค่ 3 สัญลักษณ์นั้นจะได้ไม่เสียเวลา แต่ว่าถ้ามอง choice แล้วพบว่า choice อ่ะมันเป็น 1 2 3 3 4 6 1 มั่วตัวไปหมดอ่ะ อย่างนั้นก็ต้องไล่เช็คเอาทีละข้อ แต่ว่าก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ก็คือดูเรื่องของการเรียงตัวของสัญลักษณ์ว่ามุมไหนไปทางเดียวกันกับอะไรทำนองนั้นนะครับ หรือว่าถ้าสามารถได้ก็คือสร้างเป็นภาพ3มิติในหัวก็ได้ แต่ว่าแบบนั้นจะค่อนข้างมีโอกาสผิดได้ เพราะว่าแบบเราจินตนาการในหัวโดยที่ไม่ได้เขียนออกมาเนี่ย มันก็มีโอกาสพลาดได้นะครับสรุปข้อ 32 ลูกเต๋าที่เหมือนกับลูกเต๋าที่โจทย์ให้มาคือ choice A นะครับ นั่นคือทั้งหมดของ section ที่ 1 นะครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ